สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับแล้วก็พลังฝ่ายขายทั่วประเทศ ผมณัฐพงษ์จิระนันทพานิชนะครับกับ Zone04 Channel ออกกอง วันนี้ผมพาทุกท่านมาในพื้นที่ที่ถือว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดชลบุรี ก็คือพื้นที่เขาเขียวนั่นเอง ผมมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ผมมานั่งอยู่ในน้ำทำไม จะต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาหาสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจนะฮะถ้าจะมีการจัดอันดับในธุรกิจประกันชีวิตที่เป็นนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจ ผมเชื่อมั่น1,000,000%ว่าสุภาพสตรีท่านนี้จะต้องติดอันดับต้นๆของประเทศไทยอย่างแน่นอน เธอมีบ้านอยู่แถวๆนี้เองครับนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับชมกัน แต่ผมเชื่อมั่นได้แน่นอน1,000,000%วันนี้สำหรับท่านใดที่ได้มีโอกาสฟังคลิปวิดีโอชุดนี้แล้ว คุณจะได้แนวทางในการทำงาน คุณจะได้แรงบันดาลใจ คุณจะได้วิธีการในการทำงานอย่างมากมายมหาศาลทีเดียว มีผู้กล่าวไว้ว่าการที่เราได้อ่านหนังสือหนึ่งเล่ม เป็นการย่นระยะเวลาความสำเร็จ 10 ปี แต่ถ้าเราได้นั่งคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จเพียงแค่ 1 นาทีนะครับเปรียบเสมือนเราได้อ่านหนังสือ 10 เล่มนะฮะวันนี้ครับจะต้องบอกว่าท่านใดที่ฟังแล้วสนใจ ท่านใดที่ฟังแล้วชอบ สามารถที่จะกดแชร์กดไลค์ได้ตามสบายเลยนะครับเอาเป็นว่าได้เวลาที่สมควรแล้วนะฮะช่วงนี้ครับขอเชิญทุกท่านพบกับท่านผู้อำนวยการบริหารอาวุโสฝ่ายขายครับ คุณกีฬารัตน์ตรีสุวคนครับ
ใช่ ตอนแรกเลยอ่ะหัวหน้าพี่อยู่กรุงเทพแล้วพี่ก็ไม่ได้เข้าวิชาการที่ไหนเลยเพราะว่าในพี่สังกัดพี่อยู่ที่กรุงเทพปรากฏว่าพี่ก็ มีเทปอยู่ม้วนหนึ่งในเทปม้วนนั้นเนี่ยพี่ฟังจนแบบยานแล้วยานอีกยานแล้วในเทปบอกว่าพบคนก็พบงานพบงานก็พบเงินไม่พบคนก็ไม่พบงานไม่พบงานก็ไม่พบเงินถ้าเราไม่เอาตัวออกไปพบเงินเราก็จะไม่พบงานแล้วไม่ก็จะไม่พบเงินเวลาที่พี่ท้อเวลาไปขายแล้วลูกค้าปฏิเสธเพราะว่าบางทีลูกค้าหลบเราเข้าส้วมไม่ยอมออกมาเราก็รู้เขาอยู่ห้องน้ำนะ ปีนหลังบ้านหนีไปเห็นจะจะเห็นหลังจะจะเลยบางทีเข้าไปไฟดับพรึบเลยอ่ะพอเขาเห็นรถมาเนี่ยไฟดับหมดเลยนะพี่ก็โอ้ยากมากเมื่อก่อนคนไม่เข้าใจประกันน่ะพี่ยังขายได้ปีเป็นร้อยรายอ่ะคิดดูเหอะขนาดคนไม่เข้าใจต้องใช้ความพยายามสูงต้องเล่านิทานต้องมีเทคนิคถามเขาว่าพี่ถ้าสมมุติว่าพี่เนี่ยเปรียบเหมือนไฟข้างบนเนี่ยพี่เป็นหลอดนีออนที่แสงสว่างถ้าวันหนึ่งอ่ะแสงมันดับลงแล้วพี่ก็เตรียมเทียนนะจุดเทียนหรือว่าไฟแช็กบอกพี่แต่ถ้ามันมีแสงน้อยๆ แม้มันจะไม่ส่องสว่างเท่าแสงนีออนทั้งข้างบนอ่ะมันดีกว่าไหมพี่วันมันต้องเรามีนิทานสะเทือนใจบางทีเล่าไปเขาก็ร้องไห้เราก็ร้องไห้อย่างเงี้ยก็ขายได้นะแต่บางทีแบบเล่าไปถ้าเขาเกิดหัวเราะขึ้นมาเราก็ไปไม่เป็นเหมือนกันมันก็ต้อง พี่ทำมา31 ปีแล้วพี่ก็ขายได้อะสิแล้วหนูมาทำใหม่หนูจะขายได้เหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่เลยยุคนี้คือยุคทองเพราะว่าจริงๆประกันชีวิตเนี่ยในประเทศไทยเพิ่งจะมี 35% เอง ซึ่งยังเป็นเค้กก้อนโตในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยมี 600% 700% 400% น่ะ แปลว่าคนหนึ่งมี4ฉบับคนหนึ่งมี7ฉบับคนหนึ่งมี8ฉบับในขณะที่ประเทศไทย100คนมีสัก35 คนอย่างเงี้ยมันยังน้อยมากมันยังเป็นเค้กก้อนโตอยู่แล้วสมัยก่อนที่พี่ขายเนี่ยมันยากมากมันต้องมีบท sales talk ต้องเล่านิทานสะเทือนใจต้องโอ้โหมากมายผู้คนยังไม่เข้าใจประกัน แต่วันนี้คนเข้าใจประกันมากขึ้นการขายมันก็เลยง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอย่างเงี้ยพี่มีความรู้สึกว่าใครที่มาเป็นตัวแทนตัวนี้อย่าไปลังเลเพราะว่า อันนี้มันคือยุคทองมันคือเค้กก้อนใหญ่คุณต้องการเงิน10 ล้าน20 ล้าน50 ล้าน100 ล้านเนี่ยคุณสามารถโกยตอนนี้โดยไม่ต้องใช้เวลา31 ปีแบบพี่เนี่ยก่อนจะได้100 กว่าล้านเนี่ยต้องใช้เวลาถึง31 ปีนะ แต่ในขณะที่คุณอยากได้เงิน100 ล้านวันนี้คุณอาจใช้เวลาแค่5 ปี6 ปี7 ปีก็ได้ เป็นทางลัดที่เร็วมากเลยแล้วถ้าคุณทำเป็นคุณเจอโค้ชดีๆนะจบในเวลาที่สั้นเลย ทุ่มเทกับมันแบบเอาชีวิตแลกทั้งชีวิตน่ะ คุณสามารถมีใช้เทคโนโลยีมาใช้มากมายในขณะที่พี่เนี่ยเป็นคนรุ่นเก่าโบราณตรงนี้พี่อาจจะใช้ไม่เป็นพี่ยังสามารถทำได้เลย